สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็มีสินค้าอีกหนึ่งอย่างนะครับ มาแนะนำนะครับผม เป็นไฟฉายนะครับ ไฟฉาย LED นะครับผม ก็ซื้อมานะครับ ใน Lazada นะครับ เวลา ผมซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกรูนะครับในช่องที่เราไม่ได้ถอดนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ซื้อมาใช้งานนะครับ เป็นพลังไฟสูงนะครับ เป็น ชาร์จแบตได้นะครับ ก็มีในกล่องนะครับก็จะมี ไฟฉายนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ แต่หัวชาร์จเราก็ต้อง หัวชาร์จใช้เป็นพวกหัวชาร์จโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ พลังไฟแรงนะครับ เปิดให้ดูนะครับ มันมี3ระดับนะครับ ก็มีไฟนะครับ ไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ ไฟตรงนี้นะครับ กลางคืนสว่างมากเลยนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม หาซื้อได้นะครับใน Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ หาลิงก์นะครับ มาแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสินค้านะครับในการใช้งานก็ใช้งานได้ดีนะครับ เหมาะสำหรับ กลางคืนนะครับ ส่องทางส่องอะไรครับสว่างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่องดูตอนกลางคืนให้ดูนะครับผม ก็ใช้งานซ่อมนะครับ เป็นงานซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกนะครับ เวลา พวก ช่องเล็กๆนะครับ ที่เรามองเข้าไปไม่เห็นนะครับ ในพวกเฟรมรถอะไรเงี้ยนะครับ สามารถก็จะส่องได้นะครับ เดี๋ยวไปดูส่องตอนที่มืดให้ดูนะครับ ส่องที่มืดให้ดูนะครับ นี่นะครับ สว่างมากนะครับ นี่นะครับ กล้องมันปรับแสงนะครับ มันก็จะเลยนั่นนะครับ นี่นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ กลางคืนสว่างมากนะครับ ชาร์จไฟเต็มแล้วก็สว่างแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ชาร์จแบตเอานะครับเนี่ย สว่างแจ้วเลยครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ไฟฉายนะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะนำลิงก์มาแปะให้นะครับ เพื่อ ผม ซื้อมาใช้เองนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำบอกต่อนะครับผม ว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand นะครับ ลาไปก่อนนะครับผม